นเป็นคนพี่นะ
อืม
โอ้ทุบหัวอีกแล้ว
นุกเป็นคนน้องเป็นรุ่นน้องแต่ว่าอ้นเนี่ยชอบดุด่านุก
อา อา
บอกนุกทำไมไม่ทำงานเลยวะ
อืม คือเป็นรุ่นพี่ด่าน้องอะ
เออ
เออทำหน้าที่ตัวเองให้มันดีหน่อย
เออ
สุดท้ายฮะวันหนึ่งรุ่นน้องไม่พอใจและไม่ทนอีกแล้วครับ
ครับ โอ้โฮ
ลงมือกับรุ่นพี่ฮะ นุกฆ่าพี่อ้นครับ
โอ้โฮ
ฆ่าคาเตียงเลยคุณผู้ชมเหตุเกิดเนี่ยวันศุกร์หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาตอนบ่ายครับตำรวจสภ.เขาสมิงเนี่ยรับแจ้งเหตุคนถูกฆ่าตายในห้องนอนในบ้านหลังเนี้ย
ครับ
ตำบลประณีตที่จังหวัดตราด เป็นศพของอ้นไกรวิทย์ช่างเหล็กอายุยี่สิบหกปีอยู่ในห้องนอนสภาพก็เต็มไปด้วยรอยโดนของแข็งทุบตี บริเวณลำคอเนี่ยโดนมีดปาดคอไปด้วยนะ กู้ภัยนำร่างของอ้นไกรวิทย์เนี่ยส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าที่จังหวัดจันทบุรี มีวงจรปิดและสำคัญด้วยคุณผู้ชมฮะวงจรปิดนี้บันทึกภาพไว้ตอนตีหนึ่ง สิบสี่นาทีก็คือคืนวันพฤหัสเข้าวันศุกร์ละนุกเนี่ยนี่นี่นุกนะ
อา
อายุสิบเจ็ดปีเป็นรุ่นน้องของอ้นก็นั่งเล่นอยู่ที่เปลหน้าบ้าน ชุดเนี่ยเสื้อเสื้อขาวลายกางเกงขาสั้นสีดำอันนี้สำคัญนะเขาเดินไปหยิบเอาท่อนเหล็กที่วางอยู่ริมกำแพงอ่ะคุณผู้ชม หลังจากนั้น เดินหายเข้าไปในบ้านครับนี่จำชุดนุกไว้ดีๆนะคุณผู้ชมชุดเป็นแบบนี้
อา ครับ
นุกก็ไปหยิบ ท่อนเหล็ก แล้วสักพักหนึ่งนุกเดินออกมาตอนตีสี่สี่นาทีแต่ครั้งนี้เสื้อกลายเป็นสีขาวล้วนและกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลเขายกอะไรเมื่อกี้นี้เป็นถังน้ำแข็งครับยกออกมาจากซาเล้ง แล้วก็หยิบเอาแกลลอนเติมน้ำมันใส่รถนะฮะ เติมเติมเติมแล้วก็ไปหยิบเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตมาใส่ หลังจากนั้นนุกทำยังไง นี่เอาเสื้อสก๊อตมาใส่ทับอีกทีหนึ่ง นุกขึ้นซาเล้งขี่ออกจากบ้านไปครับ ตำรวจสภ.ปากน้ำหลังสวนเนี่ยไปคุมตัวนุกมาได้แล้วฮะ หลังจากที่กลับมาที่บ้านเกิดในจังหวัดชุมพรมีญาติเนี่ยติดต่อขอพานุกมามอบตัว โดยตำรวจสภ.เขาสมิงก็ไปรับตัวนุกมามาดำเนินการตามขั้นตอนเท่าที่พูดคุยเนี่ยทราบว่า นุกเขาโดนอ้นเป็นที่เป็นรุ่นพี่นะบ่นแล้วก็ดุด่าเอ้ยทำไมไม่ทำงานเลยวะ นุกทนไม่ไหวครับก็เลย ลงมือกับรุ่นพี่ไป โดยกัลยาเนี่ยแม่กัลยาเป็นแม่ของนายอ้นเนี่ยนะเล่าด้วยแววตาเศร้าเลยบอกว่าไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้กับลูกชายแม่ เพราะอ้นกับนุกเขาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันรับจ้าง โยงทุเรียนแล้วก็ตัดทุเรียนนุกเนี่ยเพิ่งขึ้นมาอยู่ได้ประมาณสองเดือน ปกติก็จริงๆก็รู้จักกันมาก่อนนะนะเคยคบกันมาก่อนจนถึงตอนนี้ยังไม่รู้
ครับ
แม่ยังไม่รู้เลยว่าปมเหตุที่แท้จริงที่นุกลงมือกับอ้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่แต่เท่าที่ รู้จักมันมาเนี่ยก็เห็นว่าเอออ้นก็ชอบบ่นชอบบ่นนุกกันนะตามประสาพี่ชายอ่ะ
ค่ะ
บ่นเรื่องนอนดึกก็อย่านอนดึกดิ ขณะที่พ่อของอ้นครับก็บอกว่าที่ผ่านมา ตัวเองและภรรยา ก็รัก รักนุกเหมือนลูกเลยนะ
อา ๆ ๆ
ไม่คิดว่าจะทำอะไรโหดเหี้ยมขนาดนี้
เออ
เพราะลูกชายเนี่ยเหมือนทั้งโดนตีตอนนอนหลับแล้วโดนปาดคอซ้ำเข้าไปอีกอะ
เฮ้ย
พ่อของอ้นยืนยันว่าไม่เคยเห็นทั้งคู่ทะเลาะกันเลยแม้กระทั่งวันเกิดเหตุก็ยังดูยิ้มแย้มกันอยู่เลย
อืม
นุกยังมาถามอยู่เลยพี่อ้นพี่อ้นกินข้าวยัง
แล้วสุดท้ายฆ่าน่ะนะ
สุดท้ายมาลงมือฆ่าพี่ซะอย่างนั้นฮะ
อื้อฮือ
เออ
มันยังเอ่ยถึงกันอยู่เลยไอ้นุก โหดมาก ดูจากบาดแผลแล้วหมายถึงว่ามัน หนักมาก
อืม
ประโยคนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเขาโกรธแค้นหรือเปล่าแต่ว่าเนี่ยน้องๆที่นั่งด้านล่างทุกคนคือเพื่อนทั้งหมด
อืม
ก็ก็พูดเป็นเสียงเดียวมันก็บอกไม่มีอาการอะไรเลย
ค่ะ
ไม่มีอาการที่ว่าทะเลาะเบาะแว้งกันหรือถกเถียงกันอะไรมันไม่มีเลย
ไม่มีเลย
แต่เราก็เลยไม่รู้ว่าทุกวันนี้ประเด็นมันเกิดจากอะไร
อืม
ครอบครัวของนายอ้นผู้ตายเนี่ยฝากไปถึงนุกคนก่อเหตุด้วยว่าถ้านุกมอบตัวหรือโดนจับกุมเนี่ย ก็มาขอขมาศพอ้นด้วยนะ ตัวครอบครัวเองไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็ไม่อยากให้วิญญาณของ อ้นเนี่ยติดบ่วงไปจนถึงชาติหน้าครับอันนี้ความจากครอบครัวของอ้นนะครับ
โอ้โฮ